โอเคครับผม สวัสดีครับกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat ครับผม อยู่ในบททดสอบแมวจิ๋วครับ อ่ะด่านสุดท้ายแล้วครับผม เส้นทางสู่บวกเลเวล 60 ครับ จะได้ทำให้แมวจิ๋วผมบวกเลเวล 60 ได้เนาะ โอเคครับผม ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ขอเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะว่าจะเจอตัวอะไรมั่ง ให้เดาน่าจะเป็นตัวขวานครับหนึ่งตัว เพราะผมยังไม่เจอเลย แล้วก็น่าจะเป็นเจ้าแมวแทงด้วย โอเค มาจริงๆด้วยครับ มีแมวแทงครับผมหนึ่งตัว แล้วอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นเจ้าขวานครับ ไม่เท่าไหร่มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะต้องลองเข้าไปดูครับ อ่ะไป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 ได้อยู่ครับผม โยนไปนั่นแหละดีมากครับ เจ้านักโทษ น้องหินไปครับผม <laughs> น้องหินมันไม่มี damage ช่างมันครับไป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 ลุงงี้เอาเจ้าส่งของมาก็ดีครับผมไม่ได้เอามาไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แย่มากเลยนะเนี่ย ไม่ได้อะไม่ได้ไม่ได้อะตีไม่เข้าเลยอะ รอปล่อยเจ้าพวก แมวราคาสูงๆเลยดีไหมพวก damage แรงๆจากกระโดไปครับผมปาดเลยเออดีมากดีมากดีมาก เผาไปน้อง นั่นแหละดีมากครับผม ไม่ติด surge ด้วยแฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเผาไปครับ สวยครับรอบนี้ติด surge เนาะแล้วก็มุซาชิครับผมตบไป อ่ะประมาณนี้ครับ มันเหมือนไม่ค่อยโหดเลยแฮะ หรือว่าโหดนะไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้าเอาเคอเรียมา <laughs> หมายถึงส่งของครับ ถ้าเอาส่งของมาน่าจะเคลียร์แบบชิวๆอยู่ครับผม ดันไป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  โอ้มาเรื่อยๆเลยฮะ เจ้าแรดสีแดงเนี่ย ถ้าปล่อยบามุดไปจะเคลียร์ชิวๆวะไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ตอนเนี้ยเอาปืน stun ไปก่อนครับผม เฮ้ย ไม่ไหวอะไม่ไหวอะไม่ไหวอะมันตีโดนบ้านผมละแพ้แพ้เฉยเลยอะไม่ไหวแพ้จริงๆนะเนี่ยโอ้โหเจ้าขวานเนี่ยไม่ทันมาเลยครับ ตีไปตีไปตีไปจากกันโดสวยโอเคครับ ประมาณนี้ครับได้อยู่แหละโอ้โหจากกันโด เอ้ย เจ้ายางลบนี่มันตีไกลอยู่นะจากกันโดผมกระเด็นอะอ๋อแย่ละ ไหวไหมเนี่ยเรียบร้อยครับจากกันโดผมตายครับผม อ่ะอุลุลุนโดนตีไหมถ้าไม่โดนก็ชิวๆอยู่นะ น่าจะโดนปะเหมือนจะไม่โดนนะอ่ะช่างมันนะครับ โอ้โห มีเจ้าบันบันจิ๋วด้วยแฮะบามุดไปครับผมตบตุ้มตุ้มเอาปืนสตาร์ทมาก่อนครับ ได้อยู่ได้อยู่บามุดตบไป ตบรัวๆน้องสวยเรียบร้อย โอเค เจ้าบ้านนั่นมาแล้วแฮะ ไฮเจ้าขวานจิ๋วมาครับ เอาไงดีเอาไงเอาไงดีตีไปตีไปตีไปได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับ โอเค เรียบร้อยครับ อุลุลุนผมไปเกิดครับผมจากกระโดมาเพิ่มอีกหนึ่งครับ ได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งเหมือนทรงดี ทรงดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ครับผม ตีไปตีไปจากกระโดพ่นสวยครับ ประมาณนี้ครับจากกระโดพ่นอีกทีนึงเอาปืน stun ไปก่อนครับผมเยี่ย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 มเรียบร้อยครับจากกระโดผมกระเด็นหนึ่งรอบครับผม เอาไงดีเอาไงดีเอาดีเออพ่นไปครับ ไอ้ขวานบ้านี่มันก็อึดเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป โอ้ยเรียบร้อยครับจากกระโดผมไปเกิดครับผม เอาไงดีเอาไงดี <laughs> ไม่รู้แล้วครับ ไม่รู้แล้วครับพอมันมารวมตัวกันสองตัวนี่คือแบบจบเลยครับ ดันไม่ไปเลยอ่ะโอ้ยแย่ละแย่ละแย่ละเรียบร้อยครับ เอาไงดีอะ อ้ายไม่มีแผนในหัวเลยแฮะ จบละ เอาปืน stun ไปก่อนครับ บามุตตบรัวๆน้องโอเค แล้วก็เจ้าส่งของไปครับ ไม่ใช่ส่งของดิ เจ้าท่องเที่ยวครับผมเออนั่นแหละอยู่เวลามันได้อยู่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 ท่องเที่ยว ปล่อยบอทเลยแล้วกันนะครับ มาดูบอทเล่นดีกว่าครับผมเผื่อบอทเล่นจะชนะครับ ผมเล่นเองไงก็แพ้ครับผม ตีไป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  พ่นไปจากกันโดสวยครับ โอเค รีบเคลียร์รีบเคลียร์ที่เรียบร้อยครับจากกันโดผมไปเกิดครับผมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดันไปครับดันไปครับ ต้องให้เจ้าส่งของจัดการเจ้าแรดก่อนครับผม โอ้ยมาแล้วตัวปัญหามาแล้วครับหนึ่งตัวครับผมมาละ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 เอาปืน stun ไปเลยดีไหมปืน stun ไปก่อนครับผมหยุดหยุดหยุดตีไปครับตีไปครับ อ่ะโอเคครับเหมือนแมวผมมันจะไม่มีตัว damage เนาะมันมีแต่ตัวรับเท้าอ่ะ แย่ละ โอเค ตีไปครับตีไปตีไปได้อยู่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 ยังขวางไว้ได้อยู่ครับ ตังเต็มกระเป๋าเลยฮะ อ่ะดันไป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 บางวุฒตบรัวๆสวยครับผมบางวุฒเข้าไปสวยครับ อีกทีหนึ่งบางวุฒเยี่ยมเรียบร้อยบางวุฒโดน stun ครับผม ตบไปโอ้โห ไม่ได้เข้าไปตบเลยครับบางมุดจากกันโดผมกระเด็นครับหนึ่งรอบ ดันไปดันไปดันไปเอาปืน stun ไปก่อนครับผมจากกันโดพ่นสวยครับ เหมือนจะพ่นไม่โดนนะ พ่นมาสวยอ่ะลด damage มันเจ้าซุปเปอร์เหมียวครับผมจากกันโดเรียบร้อยครับจากกันโดผมไปเกิดครับผม อ่ะประมาณนี้ครับเหมือนจะแพ้อีกแล้วครับผม ต้องจัดเซตยังไงนะถึงจะชนะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับ ต้องลองเล่นไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวก็รู้เองครับ เอาปืน stun ไปก่อนครับอ่ะประมาณนี้เฮ้ยมีทรงอยู่นะ มีทรงอยู่นะ รอบที่แล้วเลือดเหลือประมาณ40กว่าๆปะรอบนี้ดูซิว่าเลือดจะเหลือเท่าไหร่ครับ จะได้เปลี่ยนเซตเนาะ โอเค ตีไปเรื่อยๆครับ ตีไปเรื่อยๆครับบามุดไปสวยครับผมบามุดไปรัวๆเลยโอ้โหโดนอยู่เวลาเยี่ยมมาก ตีสวยอย่างน้อยก็บึ้มๆได้นะครับอ๋อเรียบร้อย มันตีรัวเกินไปไอ้บ้านั่นน่ะเอ้ยสวยบามุดได้ตีรัวๆครับผมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบามุดอีกทีหนึ่งเยี่ยมครับ โอเค เหมือนจะได้อยู่นะ เรียบร้อยเรียบร้อยกระเด็นครับจากกระโดคน ถ้าติด surge เมื่อกี้นะจะดีมากครับผมโอเคดันไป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 ได้อยู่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 บามุดได้ตีรัวๆอยู่นะเมื่อกี้ก็คุ้มอยู่แหละแต่ว่าน่าจะแพ้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยยังลบไปเกิดครับผมเหลือแค่เจ้าขวานเนาะชิวๆวะชิวๆวะ เข้าไปเข้าไปต้องเข้าไปได้ครับนั่นแหละลด damage มันดีมากเพื่อนโอเคเยี่ยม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 ส่งมาว่ะส่งมาว่ะปืน stun ไว้ก่อนครับผมโอเคครับถ้าบามุดมาอีกรอบหนึ่งน่าจะชนะแล้วแหละ อ่ะน่าจะเคลียร์ครับรอบนี้นึกว่าจะแพ้ครับผม สรุปปล่อยบอทเล่นนี่แหละชิลสุดครับผมเรียบร้อยบามุดต้องตกไปได้แล้วน้องนั่นแหละดีมากครับบึ้มบึ้มโดนก็ยังดีครับผมเอ้ยบามุดโอ้โหไม่ไหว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 มันตีกระเด็นอะไม่ใช่กระเด็นเดี๋ยวมันตีแล้วอยู่เวลาอ๋อแล้วตีแรงซะด้วยโอเคได้อยู่จักรโดเอามาก็ไม่น่าช่วยนะจริงๆอะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมปาดไปก่อนครับผมอะไรโดนเผาไปปาดรัวๆเลยน้องจาโดนั่นแหละดีมากครับผมเข้าไปเข้าไปเอาปืน stun ไว้ก่อนครับพ่นไปสวยครับเลือดมันเท่าไหร่เดี๋ยวเฮ้ยเลือดมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคจัดการเจ้าบันบันจิ๋วก่อนเลยเยี่ยมเรียบร้อยครับเคลียร์มันที่เรียบร้อยครับน่าจะจบแล้วครับอ่ะไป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 จบบ้านเลยจบบ้านเลยจบบ้านเลยอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับได้มาละ30กระป๋องแมวเนาะแต่ไม่ได้เหรียญตาแฮะ หมดแล้วปะมันไม่มีอะไรแล้วอะ น่าจะเคลียร์แล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับผม ไม่สามารถมาได้อีกแล้วนี่บวกเพดานแมวถึงเลเวล60แล้วครับ อ่ะน่าจะหมดแล้วครับผมไม่มีอะไรละแถมอีกหนึ่งด่านแล้วกันนะครับด่านนี้ครับล่าซีโนบิสครับผมขอลองเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะผมอยากเห็นเหมือนกันว่าเป็นตัวอะไรครับจะได้ทำคลิปถูกครับผม มาครับราชาอสูร1ครับ อยากรู้เหมือนกันว่าบอสเป็นตัวอะไรอ่ะมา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  โอเคออกมาเป็นกระรอกตัวเล็กๆธรรมดาครับ ไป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 แคนไปครับไปฟาร์มตังให้หน่อยเลยน้องตีไปเลยนั่นแหละรู้สึกว่าจะมาเยอะแฮะโอ้ยมีเบเฮมอสด้วยไปไปไปรีบเคลียร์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 จะได้ไปเห็นบอสมันเนาะว่าเป็นตัวอะไรครับแคลรี่ครับผมไป ประมาณนี้ครับไม่ยากไม่ยากไม่ยากไอ้ด่านประมาณนี้เจอมา2ด่านแล้วปะเป็นราชาปีศาจแล้วก็เจ้ากระปะยักษ์ครับ แต่ยังไม่ได้ไปเคลียร์เลยอ่ะเดี๋ยวต้องลองไปเคลียร์หน่อยละ อ่ะเป่าตังครับเป่าตังครับ โอเค เจโคนอสครับผมไป อ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าบ้านมันจะเป็นตัวอะไรออกมาครับผม ผมไม่คิดจะชนะอยู่แล้วครับด่านเนี้ยถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอรอบหน้า อ๋อ เจ้าบ้านนี่เหรอโอเคเป็นบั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 นมังกรปะโอ้โหต่อยระเบิดด้วยอ่ะ เผาไปแคลรี่อ่ะไม่มีทรงชนะเลยครับ โอเค เดี๋ยว เอาไงดีอ่ะเดี๋ยวไปจัดเซตมาก่อนแล้วกันนะโอ้โหมีติด critical ด้วยอ่ะอยู่เวลาไม่ได้ด้วยน่าจะกันอยู่เวลาครับบามุดไปตบหน่อยแล้วน้องนั่นแหละไม่น่าจะมีทรงชนะครับ โอเคครับกระเด็นครับหนึ่งรอบแต่ว่าเท่านั้นแหละครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยแพ้เลยแล้วกันนะยังไงก็ไม่ชนะครับอ่ะจบละครับผมแพ้ครับเดี๋ยวไปดูก่อนครับว่ามันกันอะไรมั่งในตัวบ้านเนี่ยอ่ะเจ้าบ้านนี่เป็นเบเฮมอสเอเลียนครับผมตีติด critical ระเบิดกันหยุดเวลาแล้วก็กันผลักครับตีพื้นที่กับตีทั้งหมดเลยเนาะเดี๋ยวต้องลองครับผมว่าผมชนะได้แหละมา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  มีไฟอยู่มีไฟอยู่ อ่ะมาครับผมรอบสุดท้ายจริงๆละไม่ได้คือนอนครับโอ้ยบอทมันปล่อยไปก่อนอะช่างมันช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับผมมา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  ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไปครับต้องไฟครับผม ตีไปบึ้มไปสวยครับโอเคประมาณนี้ครับผมดองตังไปเรื่อยๆครับโอ้น้องไฟผมกระเด็นครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆดันไปครับค่อยๆดันไปครับ อ่ะอิซานากิครับผมไป โอเคหวังว่าจะได้เนาะถ้าไม่ได้ก็พอครับนอนไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวค่อยหาวิธีจัดการนะครับ โอเค มันมาละเอาปืนสโลไปก่อนครับผม บึ้มไปเลยน้องไฟบึ้ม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 อิซากิเยี่ยมเอาวิญญาณอิซากิไปก่อนครับผมผลักไปโอเคครับจิ้มไปจิ้มไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่น้องหินครับผมไป อย่าให้มันเข้ามาครับอย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามา โอเคผลักมันออกไปผลักมันออกไปผลักมันออกไปน้องหินทุบไปสวยครับผมโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุบไปน้องหินแล้วน้องไฟไปเพิ่มครับโอเคประมาณนี้ครับ ค่อยๆเอาตัวผัดไปรับเท้าครับผมดันไปดันไปดันไปปืน slow ไปก่อนครับอย่าให้มันเข้ามาครับผมบึ้มไปดีมากครับโอเคอย่างน้อยมันก็ลด damage เนาะตีไปครับตีไปครับตีไปครับ น้องน้ำแข็งไปครับผมเย่แล้ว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 โอเคกระเด็นครับสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ออยเรียบร้อยน้องไฟผมอ้ายต้องดองยื้อปล่อยอิซานากิอ่ะต้องดองยื้อปล่อยอิซานากิอ่ะไม่งั้นไม่ไหวเนี่ยโอเคค่อยๆดันไปครับค่อยๆดันไปครับได้อยู่น้องหินมาละสวยสวยสวยทุบไปน้องหินโอเคครับปืน slow ไปก่อนครับผมอิซานากิไปจิ้มฉับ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  เข้าไปเอาวิญญาณครับผมผลักไปสวยครับจิ้มไปอิซานากิเย้ได้อยู่ครับผมโอเครอน้องไฟน้องไฟมาละโอเคบึ้มไปน้องไฟสวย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 ไหมสวยไหมได้อยู่โอ้โหเยี่ยมสุดยอดชนะแล้วโอ้โหเอ้ยแค่ด่านแรกครับผม ดีใจทำไมก็ไม่รู้ครับเฮ้ยถ้าแพ้ไอตัวลิ้นยาวนี่จบเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแพ้อย่าแพ้ดันไปดันไปดันไปเหยียบเหยียบโอ้โหไอตัวลิ้นยาวนี่เฮ้ยอย่าบอกนะที่ผมแพ้นี่แพ้เพราะไอตัวลิ้นยาวอะ ไม่ดีแล้วเฮ้ยไม่ดีไม่ดีสุดๆอย่าแพ้มันโอเคโอเค โอเคไม่ใช่แค่ไอ้เจ้าบันบันบ้านนั่นเป็นตัวปัญหาครับไอ้ตัวลิ้นยาวนี่ก็ตัวปัญหาครับผม ยังอึดอ่ะอึดเกินอึดเวอร์อึดเวอร์โอเคตีไปตีไปได้อยู่ครับ มันไม่ตายด้วยเข้าใจแล้วทำไมถึงแพ้ไอ้ตัวลิ้นยาวมันเลียจนเรียบร้อยครับแมวผมรับไม่ไหวอ่ะ ตีไปตีไปโอเคน้องไฟผมตีไม่ได้เลย อ่ะไม่เป็นไรรออิซานากิเลยแล้วกันนะครับ โอเครู้แล้วว่าปัญหามันไม่ใช่เจ้าบันบันบ้านั่นครับไอตัวลิ้นยาวนั่นแหละปัญหาเลย อ่ะ ดันไปครับดันไปครับน่าจะเคลียร์แล้วครับผมเหนื่อยจัดเลยโอเค ยากอ่ะมันไม่มีแมวที่คอย slow ให้อ่ะยากเลยเนี่ยอ่ะจบแล้ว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  โอเคครับพักแล้วครับผม อ่ะคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ